อืม
สวัสดีสบายดียามมื้อเช้าพี่น้องมาพบกับช่องอ้นใหญ่แม่ลูกสอง
อืม อืม
<laughs> มาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเลย
วันนี้แม่ครัวมาเฮ็ดกับข้าวแต่เช้า
ไส้กินบ่ไส้
ใส่
ลูกกินบ่ไส้
อี เราบ่อยาก
ไม่จ้ะ
เอาชิ้น
เอาซีนซะเนาะ
ชิ้นหมู
กินซีนบ่
โดย
เมนูซีนแล้วก็ตำแจ่วแล้วก็ลวกผัก
อืม ลวกผัก
ง่าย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 โอ้ยมาก
ชิ้นแห้งเด้อซะแม่
ไปขอไปเอาเพชรก่อนโอ้ยนี่เดี๋ยวอ้าวหมักนาวละกองลงมันเดียวลายเกี่ยงกันนี่กับหมักนาว
อืม ซอยเอาทีละหมาก <laughs> ทีละครึ่งทีละครึ่ง
เอาหน่อยเลยเลย
อืม
แขวแขวมัน
อืม
เอาอยู่บ่น้ำมัน
น้ำมัน
มันมาแขวมัน
อืม เราบ่หนักเราบ่มักกินหนังมัน
โอ้ยมีดกับเขาเนาะตายห่า
อ้าวคือว่าพอหน้าพ้นหั้นแหละ
อืม
ใส่แม็กกี้ ต่อไปใส่น้ำปลา แล้วก็คันแล้วก็ใส่หมดอิหยังมะเขาเอิ้นหยัง
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อืมคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ใส่มือ คนคนอืม
เฮ็ดอาหารได้ก่อนจังอันนั้นอาหารให้
โดยเฮ็ดอาหารแล้วก่อน
อืมใช่สู้
อืม จักหน่อยเพราะว่าไปอาบน้ำแล้วมาเฮ็ดอาหารคาวแล้วบัดนี้ บัดนี้ก็เอามาปิ้งหลังจากเคลือบแล้วแล้วเคลือบผงชูรสแล้วก็เอามาปิ้ง
โอเค
อันนี้ทางอีแม่ก็มาล้างผักเด้อจ้า ล้างผักยังนี่ล้างไปเลย
โอ้ยกำน้อยเดียวนะ
สามหมัก อืม
บ่เต็มหมดกำต้องเติมอีกประมาณสำนี้เออยังพอกำพอกำซ้ำตัวแล้วนี่ค่ะกำหนึ่ง มือกล้องก็เจ้าแต่อยากว่างเนาะ
อืม
น้อยพี่น้องเอ้ยอ่างข่อย
อ่างน้อย
คิดพิษได้ข่อยเอาอันน้อยเพราะว่าอันใหญ่ตั้งแต่แรกคือของนางอ้นเนาะของน้อย
อืม หมามันจังวางคันซ้ำง่ายหั้นนะ
อืม
วางหยังก็ง่าย
คิดว่าสิเอามาไว้ล้างจอกซื่อเอาไว้ล้างจอกซื่อๆมาถ้วยนี่ก็สิล้างอยู่เก่าเพราะว่าอันนี้มันน้อยแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาว่าเอาอ้นซิ่งก็มีอยู่คือมันคือไปนั่งล่างนะคือจักหมอแหกแต่ก็ตัวมันล้นแล้วมูนี่นะมันมันหกอันนี้เลยเอาไว้ล้างมือกับล้างจอกเอาพอรู้สั่นกระจอกก็ล้างอยู่หมูได้ไว้ล้างมือล้างพักแค่นี้ไปนะบุเด็ดดอกอันนี้พอมันอ่อนเนาะลวกลวกลวก
ไม่เรียก บ่ไหม้แห้งดอก
มาไว้สูงๆกันใหม่แหละ
อืมจะจังหน่อยไว้ต่ำๆใหม่เลยแม่เอ้ย
อืมสูง
ใจแม่กระเสียมมักเพชรเดี๋ยวไปปิ้งบ่แม่
อืม
ปิ้งแล้วจังเอามาตำเฮ็ดแจ่ว
นั่นแล้ว
มักเพชรดิบ
เฮ็ดเจียวอีกแล้วพี่น้อง
อืมแม่เราสิเฮ็ดแจ่วมักเล่นแล้ว
เบิ่งเด้อ เอฟ ซี ผู้ลางคนก็เบิ่งว่าข้อยเฮ็ดแบบใดนะคือจะกินแท้เฮ็ดจั่งใดน้อถ่ายให้เบิ่งแหน่เด้อสาวโอ้นว่าวิธีเฮ็ดแจ่วเจ้านะ
ใส่กระเทียม
หอมแดงเด้อลูกอันนี้
หอมแดง
อืมเห็นว่ามันสีแดงๆก็ต้องหอมแดง
อืม
กระเทียมมันต้องสีขาวเด้อลูก
อืม
เออ
อืม
อยู่ไว้เด้อ
โดย
กระเทียมสีขาวเด้อลูกเด้อ
แม่เปลือกมันคือเป็นสีม่วงจ้ะเขาคือว่าหอมแดง
เอออันนี้แหละเขาสิเอิ้นอันหอมม่วงซะบ่ลูก
อืม
บ่เขาสิเอิ้นหอมม่วงบ่ซะหึ
บ่จัก
แม่ก็เอิ้นมาเพราะแต่แม่เกิดมาแล้วแนวนี้แม่ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นสีม่วงเป็นหยังคือเอิ้นหอมแดงพี่น้องตอบน้องลุงหน่อยเด้อ
อืมวันนี้แม่เราก็มาหั่นผักบัว
ใส่อันนั้นโอ้ยมีดมันต้องบ่เข้าเด้อตายห่าโอ้ตามีดคือบ่หั่นคือบ่อันนั้นเนาะอืม
อืม
คือบ่ทนให้ข่อยนี่เนาะ
อืม
มันบ่ขาด
ซอยผักหอมก็จนบ่ขาดเลยบ่แม่
อืมมันเข้า ตายมัน
ทางไอ้คิงกาเฝ้าสิ้น
หนักหนานะ
อีกสิ้น
บอกไว้ ที่บอลไว้มัน เออเบิ่งเด้อไผ่เกี่ยวผิดเด้อมันดำได้มันแซ่บได้
ไฟแห้ง ไฟแห้งเด้อ
มันน่ากินได้ เท่า เออเอาใส่ขี้เถ้าค่ะ
อืมบัดนี้ก็มาซอยซี้นหลังจากปิ้ง
ต้นหอมพักก็ยังใส่นี้เนาะ
อืมสุกอยู่บ่ซี้น อืม ทางอีแม่ก็ปิ้นหมากเผ็ด แล้วก็กระเทียมแล้วก็หมากเล่นแล้วก็หอมแดง
อ่าบ่เอิ้นหอมม่วงแล้วบ่
อืม <laughs> ไอ้แม่บอกไอ้แม่เอิ้นมาแต่เกิดว่ะ
อืมก็เอิ้นมาแต่เกิดนะหอมแดง เจ้าก็เกิดมาก็เอิ้นหอมม่วง
อืม
น้องนุ่งเกิดมาเอิ้นหอมม่วงเลย
มันเป็นสีม่วง
มันเป็นสีม่วงบ่
อืม
เออหอมม่วงบ่ลูก
อืม อีแม่ใส่ถ่านเพิ่มบ่
โอ้อารมณ์ดีออกมาแล้วนอนอิ่มแล้วฮะ
อืม <laughs> อืม
แม่ได้ยินเสียงอารมณ์ดีออกมานอนอิ่มเหมือนบ่ ฮะ เอิ้มเอ้ย
ขนาดมื้อนี้นอนบ่เห็นแม่เลยนี่ มื้อนี้นอนอิ่มเด
นอน้อิ่มแล้วอารมณ์ดีออกมาโลด
อืมบ่หายแล้วมื้อนี้
เออเก้าโมงพี่น้อง
อืม
เก้าโมงเช้า อืม อือ ตื่นสวยนะเจ้ากับพ่อเจ้านี่เนาะขนาดเนาะ เออ เออ คนนี้ยังตื่นสวยอันนี้ก็พ่ออันนี้ตายอันนี้เขาแล้วเบิดแหละ
อืม
เขาหอดสิได้แล้วเขาไปเฮ็ดทางให้ก็ได้เป็นผงเลย โตไปหากระตื่นอันนี้ตายช่างเป็นอันนี้อันนี้
<laughs>
หือ
แม่เขาว่าคันน้องเฮ็ดนานี่สวยพุ่นแหละจังเฮ็ด <laughs>
เออ สวยแล้วตายกินข้าวน้ำลูกนี่
อืม
เนาะ ตายแล้วอันนี้ แม่พากินข้าวน้ำลูกให้แม่หิวเลยอันนี้ฮะ ว่า ใครแต่ใหญ่กว่านี้ก่อนจะสิจุกซ้ายบ่ได้ได้แม่ปลุกเบิดทั้งเอื้อยทั้งน้องลุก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  นี่เฮ็ดยังยังบ่เป็นก็เลยปล่อยให้นอนซะ เอาปล่อยให้นอนซะ แต่ไอพ่อมันนี่ได้สันไอพ่อมันได้สัน ไอพ่อมันได้สันไอพ่อมันยังนอนคดอยู่บ่ฮะ ฮะ ไอพ่อมันยังนอนคดอยู่โทษแท้
หัวหน้านอนตื่นสาย
มาใส่เกือบมาใส่เกือบ
อืม
เออเล่าค่ะ
จัก
หนึ่ง สองสามสี่ห้าคู่
สอง สี่ห้าหก
หกคู่ในกล่อง
หกคู่
โอ้ยมันจะเกิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หกในกล่อง
อืม
ในกล่องประมวลซื้อให้
เออแม่บ่เห็นนั่นขอทานเนาะแม่เอาเกิบเก่าที่แม่เลือกออกมาไว้ให้
เขา เขาอยู่ อันนั้น แถว แถว
เออคือมันใหม่ๆ
ทางแบ่ง วาย วายวายตื่นขึ้นมาอยากขี่รถรถบะ หืม หืม ตื่นขึ้นมาอยากขี่รถเลยบ่ โอ้บักหลานี่เนาะ ตื่นขึ้นมาขึ้นรถเลยแล่นหารถเลย อืม อยากขับรถแล้วบ่โดน จะมันติดรถรถคันนี้ มักกดรถคันขาวบ่ได้นี่ รถอีกคันหนึ่ง บ่บ่นำมาเลย
มาสิมามาสิมา
ขึ้นรถขึ้นแต่รถคันขาว โอ้ไปทางนี้แม่บัดนี้ อืม โอ้ ทางมักเล่นหัว หัวหอมแดง กับกระเทียมกับใหม่แล้ว <laughs> บ่ได้เบิ่งเด้ ใหม่ๆแบบนี้เลยบัดนี้ แล้วเอาไปตำบ่แม่เอากระเทียมจีเลย
อืมบ่ทันใจ อืม
ได้แล้ว ซ้ำ บัดนี้มาเฮ็ดวิธีการเฮ็ดแจ่วของอีแม่อ้น
เห็ดแจ่วพี่น้อง
นี่ต่อไปใส่ หอมแดงก่อน แล้วจังใส่หมักเผ็ด
โอเคก่อน
ต่อไปก็ใส่กระเทียมลงไป
กระเทียมจี
กระเทียมจี
แล้วแต่ใครอยากใส่ก็ใส่บ่ใส่ก็ได้
อืม
ข้อยละมักใส่
อืม
อืม
ต่อไป
อ่ะเอาบวงมาให้แม่ก่อนลูก
ต่อไปใส่แป้งนัว
ใส่ผงนัว
ต่อไปก็ใส่พริกป่น
พริกป่นใส่สองช้อนไปเลย
สองช้อน
อืม
ใครอยากใส่ก็ใส่ ใครบ่อยาก
อ่าแม่ลืมได้ดิพ่อแม่ลืมโอ้ยพี่น้องเอ้ย ลืม ลืมว่าข่อยให้ได้จี้หมกเพชรใส่แล้ว เพราะว่ามาตักหมกพริกป่นใส่อีกสองช้อนมันก็บ่แม่นแล้วอันนี้ เนาะ
อืม
มันก็เผ็ดตายห่าเลยแนวนี้
อืม
ต้องเอาออก ดีนะบ่ทันละตำ
อืมตำนี่เละแท้ๆ
อืม แล้วก็ใส่แต่แป้งนัวลงไป
เผ็ดเลย
ใส่ใหม่เอาหมักเผ็ดตัวนี้ออกเอาแป้งนัว ใส่แป้งนัวใหม่ นี่พี่น้องมีหมักเผ็ดแป้งนัวอยู่ในนี้
อืม หมัก
<laughs>
หมักเผ็ดอันนี้เฮ็ดได้ได้บัดนี้ เทกลับคืน
เอาบ่แม่นแล้ว
อืมอีแม่ก็ได้
เทใหม่
อืม
ใส่แป้งนัวใหม่
อืมใส่แป้งนัวใหม่ โอ้ยน่าแม่เอ้ย
เออ แล้วก็สากโขกเลยบัดนี้
สากโขกเลย ตำเลย ใส่แต่แป้งนัวเนาะ
อืมเพราะมันมีพริกอยู่แล้วไม่เลย
อืม
แต่ละเทื่อไม่ใส่พริกป่นได้มันเลยหลง
อืม
รอบนี้มาใส่พริกปิ้ง
เลยเผ็ดเพิ่ม
อืม
อืมแล้วก็
ที่ลวกผักบ่แม่
เออข้างหม้อเลย ลวกผัก อืม เออมันตรงๆนั่นแหละจับกล้อง ลูกสาวแหละพี่น้องเอ้ยฮัดเอา
อืม
จับกล้องให้แม่ถ่ายคลิปตัวเอง
ต่อไปก็ใส่หมักเล่น
เออใส่มะเกลือลงไป ค่อยๆตำมะเกลือเพราะว่าอย่ามันกระเด็นเข้าตา
อืมหมัก
อืม
ต่อต้องค่อยๆตำเพราะว่ามันเละเลย
ค่อยยวก ค่อยยวกค่อยยวกจะใส่น้ำปลาหรือปลาแดกก็ได้เด้อแล้วแต่คนชอบเด้อ
อืม
ส่วนข่อยใส่ปลาแดกอันนี้แม่บุญล้ำฝาสีเหลือง
ปลาแดกแม่บุญล้ำ
อืมกะเอาอย่ามันเค็ม
อืม
มันว่าปลาแดกอันแจ่วก็บ่แม่นสิเฮ็ดเค็มเด้อพี่น้องก็ต้องเฮ็ดพอดีคือกันกับกับข้าวนะ
เผ็ดพอดีพอดี
อืม
เค็มๆเผ็ดๆหวะ
ใส่ต้นหอมลงไป
แต่ต้นหอมให้มันมีสีสัน
โอ้ยไม่ใส่หลายโพด <laughs> แต่อย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
จริงๆก็ใส่น้อยลงกว่านี้เลยเด้อ <laughs> รอบหน้าไป เอากดลงอีกหลายยังคัก โอเคเรียบร้อยแล้วนี่
อืม ใส่ ต่อไปกะตักแจ่วใส่จานเลย
เบิ่งมาซิมก่อน
ชิมเบิ่งบ่
บ่ทายแม่ก็ได้
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
ใส่ไปเลยอีก
ใส่ปลาแดกเพิ่ม จึงแซ่บคักบ่โอ้ใส่เบิดเลย
เบิดขวดเลย
อืมเพราะว่ามันน้อย
คิงเอ้ยไปปล่อยน้ำตู้สักผ้าเด้อ
อืม ต่อไปตักใส่
นี่
จาน
เป็นตักกุ้ยแล้วพี่น้องกุ้ยกินกับผักลวก
อืม อืม เป็นตะคุยเร็ว
อืมโอเค
นี่บัดนี้ก็ ลวกผัก
จะใส่เกลือแล้ว
ผู้จังหน่อยผักก็หยุบลงเนาะแม่ ใส่น้ำอยู่บ่แม่
อืม บ่พอละ
คือคือบ่เห็นน้ำอ๋อเห็นแล้ว
เสร็จทำความสะอาด เอาอันนี้ทางนี้ลงก่อน
นี่ก็ผักกะสุกแล้ว นี่อาหารก็แล้วแล้ว อันนี้ก็ผัก ผักลวก อันนี้ก็แจ่วแจ่วอีแม่ตำเห็ด อันนี้ก็สิ้นสิ้นปิ้ง สิ้นหมู ต่อไปก็ข้างหม้อก่อน
เอออันนี้
อืม โอ้ทางน้องเมฆเพิ่นเล่นผู้เดียวอยู่พู้
มาไว้แล้วบัดนี้ลงอื่นอีก
อืม
สำหรับคลิปนี้คิงก็ขอลาไปก่อนนะจ้า
พากันไปอัน เสริมสวยก่อนอย่าพากิน
ฮะ
เสริมสวยงามๆออกมาก่อนหวีผมหวีสาง
อ่าพาอาบน้ำอาบในก่อนเนาะ
สะก่อนจ้าอาบน้ำพัดแขวก่อนเลยเนาะก่อนจะมากินเฮ็ดกับข้าวแล้วเลยค่ะ
<laughs> อืม
เออโอเค
จ้า